ดูเด้อพี่น้องพี่น้องดูผลงานเมื่อคืนนี่ ไอ้บุญกับตาเต่ากับลูกเขย จนไม่มีอะไรจะใส่ ปุ๋ยก็เต็มหมดทุกลูก ไม่มีอะไรจะใส่แล้ว
3ปุ๋ย แม่นี่ปุ๋ยที่3แล้วนี่ โอ้ ปุ๋ยที่4
ถ่ายเมื่อคืนนี่จ้ะ
เมื่อคืนนี้
จ้ะตอนที่ลงไปจับอึ่งตอนอึ่งมันร้องเยอะๆนั่นแหละ
ดูไปอยากภาพในคลิปนี่เห็นเยอะขนาดนั้นนี่ประมาณกี่ตัวได้
โอ้โหนับไม่ถ้วนดอกจักกี่ล้านตัวแล้วเนาะเห็นแต่ขาวเปี้ยเต็มน้ำเลย
แล้วทำยังไงถึงเอามาได้
ก็จับบนบกดาแล้วก็เอาสวิงตักเอาในน้ำด้วยจ้ะ
สรุปแล้วตอนเช้ามานี่ได้ ยอดเท่าไหร่ผลประกอบการ
โอ้ขายได้ 30,000 กว่าบาทมาเช้านี่
30,000 กว่าบาท
จ้ะ
30,000 กว่าบาทนี่โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวไข่350แล้วตัวผู้ที่ไม่มีไข่ก็คือ150จ้ะ
แล้วเราแบกออกมาเป็นกี่กระสอบกันเมื่อคืน
โอ้เป็นซิปนั่นแหละค่ะ
โอ้
เป็นซิปแล้วก็เอารถกระบะไปทอยออกมา เอาคนแบกออกมาแล้วก็เอารถกระบะกระทุกเอามาบ้านแล้วก็มาคัดตัวไข่แยกออกกับตัวไม่ไข่แยกออก ส่งพ่อค้าเขาจ้ะ
ยังเหลืออีกเยอะเนาะ
จ้ะ โอ้ย1 โมงเช้ายังร้องเต็มน้ำเลย เสียงนี่ยิ่งกว่าฝนตกแรงๆนั่นเลย เอาหูเข่าหูออกแบบเราคุยกันไม่ได้ยินเลยเนี่ย
แล้วจับกันกี่คนครับคืนนี้ได้
อ๋อเมื่อคืนนี่จับอยู่3 คนแล้วก็มีคนข้างนอกอีก3 คนเข้ามาจับด้วยกันแต่ว่าเอาไม่หมดกันจักคนมันไม่มีอะไรใส่ ไอ้ถุงที่เตรียมไปมันหมด
ถือว่าให้เขาได้ พอขยายพันธุ์ต่อไป
จ้ะโอ้ไข่เต็มน้ำเลยแล้ว
ตอนเช้าไข่เต็มน้ำเลย
จ้ะ
นี่
อันนี้ที่เหลือใช่ไหม
ใช่จะเหลือไว้ต้ม
ได้กิน ครั้งแรกไหมเนี่ย
ปีที่แล้วก็ได้
ไม่รอบที่แล้วเนี่ย
อ๋อรอบที่แล้ว ได้แต่ได้ไม่เยอะ แต่พอได้กินหมดเลย ได้ร้อยแสดงว่าขายได้แต่ร้อย